นี่เลยครับวันนี้ผมพามาดูแปลงที่ดินนะครับที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเดินทางมาเนี่ยประมาณราวๆสักสองชั่วโมงได้นะครับแปลงเนี่ยห่างจากกรุงเทพผมว่าที่ขนส่งสายใต้ใหม่นะครับก็อยู่ราวประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับจากขนส่งสายใต้ใหม่แปลงนี้เขาจะมีปลูกพวกมะม่วงเอาไว้ตรงบริเวณด้านท้ายแปลงนะครับซึ่งมะม่วงเนี่ยเขาก็ลงเอาไว้หลากหลายสายพันธุ์คละคละกันนะครับเพราะฉะนั้นคือจะไม่สามารถบอกได้เลยว่ามีอะไรบ้างเพราะคนปลูกเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปลูกสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับคือไปซื้อมาแล้วก็มีเอาไว้สองแถวสองแถวเนี่ยก็จะอยู่ราวประมาณสักยี่สิบต้นได้นะครับผมแล้วก็นอกจากตัวสวนมะม่วงเนี่ยเขาทำเป็นลักษณะของ ต้นทุเรียนเอามาปลูก ต้นทุเรียนเนี่ยเขาลงมาเนี่ยอายุน่าจะอยู่ราวประมาณหนึ่งปีเริ่มปลูกตั้งแต่เล็กๆนะครับคือข้อแม้นะครับเวลาที่คุณมาปลูกทุเรียนเนี่ยคุณจะต้องใส่ใจนิดนึงนะครับผมอาจจะแบบไม่ไม่สามารถทิ้งไปได้แต่ด้วยความที่ว่าอันเนี้ยเรามีคนดูแลเราเดินระบบน้ำเอาไว้นะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยอยากจะมาอยู่ที่นี่ก็ได้เลยนะครับตรงด้านนั้นนะครับเราก็จะเห็นเป็นวัดถ้ำบารมีนะครับผมซึ่งตรงวัดถ้ำบารมีสังเกตเห็นจุดเด่นหลักๆเลยก็จะเป็นองค์สิบสองราศีที่อยู่บนยอดภูเขานะครับใกล้กับเราเนี่ยเพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรมีเพื่อนบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับส่วนด้านข้างทางด้านฝั่งนี้ครับผมอันเนี้ยเขาจะปลูกเป็นพวกไม้ประดับเอาไว้พวกต้นอินทนินอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นไม้ดอกนะครับแปลงนี้ติดถนนสองด้านนะด้านนี้อ่าอันเนี้ยจะเป็นถนนสาธารณะทางดินแต่ด้วยความที่ว่ามันติดกับแปลงของชาวบ้านนะครับเราก็ไม่ได้เปิดใช้อะไรนะครับก็ใช้ทางทางด้านหน้ามากกว่าซึ่งด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นถนนคอนกรีตนะครับแล้วก็ทำรั้วคาวบอยเอาไว้ให้นะครับตรงเนี้ยจะเป็นรั้วคาวบอยลักษณะของสามด้านนะครับถ้าเกิดว่าเรามาซื้อที่ดินแปลงเนี่ยครับด้วยความที่มันเป็นลักษณะของเนิน slope อะครับเราก็จะได้ลักษณะวิวเขาแบบนี้นะครับผมอันนี้เห็นเนาะเห็นเนาะตากล้องพอเห็นวิวเขานะครับอันนั้นอาจจะเป็นลักษณะของวิวเทือกเขาของวนอุทยานเขาน้อยนะครับผมแล้วก็เรื่องของความสะดวกสบายไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าเป็นน้ำประปานะครับเนี่ยครับข้างหน้ามีแล้วไฟฟ้ามีน้ำประปานะครับผมแล้วก็สังเกตว่าจะมีตัวแท้งแชมเปญตรงเนี้ยอันเนี้ยคือ มีน้ำให้นะครับเพราะฉะนั้นคือไม่ต้องห่วงเลยว่าที่นี่จะไม่มีน้ำนะครับและที่สำคัญนะครับแปลงเนี่ยจะมีเพื่อนบ้านข้างๆเนี่ยเขาทำเป็นบ่อปลาคราฟทำหลายบ่อเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งตรงด้านเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้แบบว่ามีเพื่อนบ้านแล้วนะครับผมแล้วก็เป็นแปลงที่เห็นวิวเขานะครับอาจจะลองเลือกมาดูแปลงนี้ก็ได้และที่สำคัญแปลงเนี่ยหน้ากว้างตั้งแต่แนวต้นเสาไฟฟ้าต้นนั้นนะครับยาวตลอดของหน้าแปลงที่ดินเนี่ยกว้างถึงหกสิบเมตรเนื้อที่สองไร่ถ้าเกิดเราจะซื้อแบ่งครึ่งอ่ะก็ได้นะครับความลึกไปจนถึงด้านท้ายเนี่ยก็จะอยู่ประมาณราวๆห้าสิบสามเมตรนะครับผมด้านหน้าเนี่ยเป็นถนนคอนกรีตแบบนี้เลยถนนนี้กว้างนะครับประมาณราวๆสักเจ็ดเมตรน่าจะได้นะครับผมก็ราคาขายเนี่ยมันอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนบาทนะครับถ้าเกิดว่าใครที่สนใจเนี่ยอยากให้ได้ลองเข้ามาชมกันนะครับผม ส่วนในเรื่องของข้อมูลต่างๆเนี่ยลูกค้าอยากได้เพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถสอบถามทางด้านทีมงานได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ใต้ล่างนะครับเรื่องประเด็นที่ว่าน้ำจะท่วมไหมอันนี้สบายใจได้นะครับด้วยความที่ว่าตรงเนี้ยเป็นพื้นที่สูงนะครับสูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยน่าจะอยู่ราวประมาณสักแปดสิบกว่าๆนะครับผมแล้วพอเสร็จปุ๊บเวลาฝนตกมาน้ำก็จะไหลไปตามธรรมชาติเพราะเนื่องจากว่าลักษณะของที่ตรงเนี้ยมันเป็นลักษณะเป็นที่เนินนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของเอกสารสิทธิ์เนี่ยก็จะเป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จอนะครับแล้วก็เรื่องของระยะการเดินทางเราออกไปข้างหน้าตรงนั้นครับเส้นถนนหลัก สี่พันยี่สิบสอง จากตรงเนี้ยไปจนถึงตรงนั้นนะครับประมาณราวๆสัก สามสี่ร้อยเมตรได้นะครับแล้วก็ไปถึงตรงวัดถ้ำบารมีตรงนั้นนะครับระยะทางเนี่ยก็เพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรนะครับอบต.อนามัยต่างๆวัดโรงเรียนห่างจากเราเนี่ยก็อยู่ราวประมาณสี่กิโลส่วนถ้าเกิดว่าจะเอาตลาดใหญ่ๆเลยผมแนะนำว่าเป็นตลาดจอมบึงก็ได้นะครับตลาดจอมบึงเนี่ยห่างจากเราเนี่ยจะอยู่ราวประมาณสักสิบเอ็ดกิโลแล้วก็กรุงเทพอย่างที่บอกเลยหนึ่งร้อยกิโลเมตรส่วนใครที่สนใจแปลงนี้ติดต่อทีมงานไม่ว่าจะเป็นคุณขวัญหรือคุณเจนะครับตามเบอร์ที่ขึ้นใต้ล่างขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับบ๊ายบาย